ขณะนี้ท่านกำลัง
Can you
รับชมช่อง 8 TCC ไทยเคเบิลชแนล
technological systems evolved
ออกอากาศผ่านดาวเทียม
on a planetary scale
NSS 6 ในระบบ KU band
and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ frequency 11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal.
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean, and have these same principles basically function?
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ@สยามในครั้งนี้ยังอยู่ในชุดทางแห่งความสุขค่ะ แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการให้มิใช่การได้รับ เป็นการให้ที่ทำให้เกิดสันติภาพขึ้นในโลกใบนี้ และยังเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก ความเมตตา ให้เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของเรา และนี่คือเรื่องราวของมูลนิธิมายาโคตมีค่ะ
มูลนิธิมายาโคตมี เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณ ในวันเพ็ญ15 ค่ำเดือนวิสาขะ ในพรรษาแรกของการตรัสรู้ ได้มีผู้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์รวม60 รูป เมื่อออกพรรษาแล้ว พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงส่งสาวกทั้ง60 รูปนั้น ให้ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์แก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่สัตว์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่เธอทั้งหลายจงอย่าไปทางเดียวกัน พวกเธอจงแสดงธรรม งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด จงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ภายใต้ร่มเงาแห่งบวรพระพุทธศาสนา พระอาจารย์มิสุโอะ คเวสโก เป็นพระภิกษุชาวญี่ปุ่น ที่มีศีลาจารวัตรที่เคร่งครัดงดงาม ตั้งแต่วัยเยาว์ ท่านค้นหาความหมายของชีวิตมาโดยตลอด จนกระทั่งตัดสินใจออกเดินทางจากประเทศญี่ปุ่นเพื่อค้นหาสัจธรรมชีวิต อะไรคือชีวิตที่น่าพอใจ ชีวิตน่าจะมีคุณค่ามากกว่านี้ และคำตอบที่ท่านพบนั้นคือ สำหรับพระอรหันต์เมื่อหมดกิเลสมีจิตใจที่บริสุทธิ์แล้ว หน้าที่ในชีวิตทั้งหมด ก็เพื่อประโยชน์และความสุขของมหาชน การประกาศพระพุทธศาสนาจึงแสดงถึงหน้าที่ในชีวิต เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ แม้ไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก็ตาม หน้าที่สำคัญประการหนึ่งคือ การใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์สุขแก่สังคม
แล้วก็เวลาก็พาไปพักหนึ่งแล้วก็มีคนญี่ปุ่นเนี่ยก็นิมนต์ไปญี่ปุ่นนะ เขาอยากจะให้เราสอนเดินจงกรม นะเดินจงกรมได้ไหม อาจารย์ก็รับไปอ๋อถ้าจะไปลองดูนะเพราะเราก็บวชมา 16-17 ปีแล้วก็ น่าจะถึงเวลาทำอะไรที่ญี่ปุ่น เมื่อเขานิมนต์แล้วก็รับกิจนิมนต์ไป ทีนี้ใกล้ๆจะเดินทางนะเขาบอกว่าไม่ต้องมาเพราะเขาเข้าโรงพยาบาลนะอย่างไรก็ตามนะเราก็เตรียมใจเตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างก็เดินทางไปอยู่แล้วนะ ใจก็ไปญี่ปุ่นแล้วตั้งใจ ถ้าอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นเราจะลงดูทุตนนะ เมื่อลงจากเครื่องบินแล้วก็เดินไปถึงพางเคียวโต แล้วก็เมืองฮิโรชิมา ระยะทางประมาณ 1,000 กิโลเมตร เราลงดูนี่เราลงดูทุตน รักษาพระวินัยที่เรารักษาอยู่นะ พูดง่ายๆอย่างน้อยก็ไม่รับเงินทอง แล้วก็ ก็บิณฑบาตได้อะไรก็ชั้นแล้วก็ไม่รับเงินทองแล้วก็การเดินอย่างเดียวไม่ขึ้นรถนะ หาที่พักในวันวัน เมื่อเราตั้งใจอยู่อย่างนี้แล้วก็ลงดูทำอย่างนั้นนะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเดินทุดงเพื่อสันติภาพนะแล้วก็เพื่อสันติภาพ เพราะว่าเมืองฮิโรชิมาก็เป็นสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็โดนระเบิดปรมาณูนี่ปรมาณู แล้วก็ทุกวันนี้ก็ถือเป็นสัญลักษณ์เพื่อเป็นสันติภาพ ทีนี้เมื่อเราก็ทาหน้าที่เป็นพระแล้วก็ การชีวิตความเป็นพระก็เพื่อความสุขและประโยชน์ของส่วนรวมนะ ก็เพื่อสงบนะจึงจะเราก็ถ้าอย่างนั้นเป็นทุตนนี่19191นะมีสติเริ่มมีความรู้สึกตัวนะ แล้วก็ทำจิตใจให้สงบนะสงบสันติภาพให้เกิดขึ้นที่จิตใจของเราเป็น9191พร้อมกันนี้เราก็ให้ เป็นหวังว่าสังคมเรานี้สงบสุขมีความสุข
ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ พระอาจารย์มิสุโอะ คเวสโก พระภิกษุชาวญี่ปุ่นผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาบารมี ท่านได้เดินตามศีลาจารวัตรของหลวงพ่อชาสุภัทโท จนได้ค้นพบสัจธรรมแห่งการดำรงอยู่ด้วยหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาและแนวทางการเผยแผ่ศาสนธรรมบนความเรียบง่าย กลางเดือนเมษายนพุทธศักราช 2532 พระอาจารย์มิสุโอะและพระยานระโต ได้เดินทางไปธุดงค์ที่ประเทศญี่ปุ่น ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะออกเดินธุดงค์เพื่อระลึกถึงสันติภาพของโลก ท่านเริ่มเดินทางจากสนามบินนาริตะ จนถึงอนุสรณ์สันติภาพที่เมืองฮิโรชิมา ตลอดระยะเวลา 72 วัน ระยะทางกว่า 1,000 กิโลเมตร พระอาจารย์มิสุโอะคิดพิจารณาอยู่เสมอว่า ในฐานะพระภิกษุในพระพุทธศาสนาท่านจะทำอะไรได้บ้าง ที่จะช่วยแก้ปัญหาในสังคมและสร้างสันติภาพให้แก่โลก
ทีนี้เมื่อเราเดินทางไปแล้วก็เราก็ปันที่เราก็เห็น ปันที่ก็นั่งสือพิมพ์อะไรก็มีข่าวดัน แป๊บเดียวแป๊บเดียวเข้ามานะเราก็ ทำให้เราคิดโอ้จริงๆแล้วก็ โลกของเรานี้มีปัญหามากมาย อาจารย์ก็คิดนะ โลกของเรา ลัทธินะความเห็นการเมืองหรือศาสนาดังๆก็มีมากมาย อาจารย์ก็คิดว่า ธรรมะหรือว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ช่วยเหลือแก้ปัญหาในสังคมคือ การให้ทานนะการให้ทาน อันนี้ก็เป็นไฟเทรวาก็นิยมกันเป็นการทำบุญให้ทาน ไฟมหายานก็เป็นการเมตตากรุณานะเป็นคำสอนของมหายานหรือว่าเจ้าแม่กวนอิมอันนี้ก็เป็นการเมตตานะเมตตากรุณา
และในที่สุด ท่านก็คิดพิจารณาระลึกขึ้นว่า สันติภาพที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในโลกได้ก็ต่อเมื่อชาวโลกทั้งหลายละความเห็นแก่ตัว โดยการให้ทาน10 ประการ เป็นทานจักรแล้วสังคมและโลกก็จะมีแต่ความสงบความร่มเย็นโดยไม่ต้องสงสัย ซึ่งจากการที่ได้ธุดงค์ที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนั้น มูลนิธิมายาโคตมี จึงได้ถูกก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2533 โดยมีภารกิจหลักด้านการช่วยเหลือสังคมเป็นสำคัญ
อาจารย์ก็คิดเมื่อเราเดินธุดงค์ในญี่ปุ่นแล้วก็ คนที่พอมีฐานะดีๆกินอาหาร10,000หลายพันบาทคิดเป็นเงินไทยก็หลายพันบาท เมื่อเราก็เปรียบเทียบ อาหารกลางวัน1 บาทก็ลำบากก็มีอยู่หรือว่าสัก ให้ทุนการศึกษา ปีหนึ่ง 3,000 4,000 แล้วก็สามารถไปโรงเรียนได้ เมื่อเราก็พิจารณาจุดนี้แล้วก็เราก็น่าจะตั้งมูลนิธินั้น ก็ เป็นลูกศิษย์ของเราหรือว่าชาวญี่ปุ่นหรือว่าลูกศิษย์ของเราที่พอมีฐานะดีก็มีอยู่นะ ถ้าเขาก็เสียสละเสียสละ แล้วก็ช่วยได้ เด็กโดยโอกาสในคนหนึ่งสองคนที่ไปเรียนหนังสือได้ ก็เป็นเราก็ตั้งใจถ้าอย่างนั้นก็อาจารย์ก็ อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เริ่มบอกบุญนะ ตั้งแต่มาญี่ปุ่นแล้วก็เราไม่ต้องการเงินไม่รับเงินนะทีนี้เมื่อเราก็จำพรรษาแล้วก็มีญาติโยมที่ดูแลปัจจัยก็มีอยู่แล้วก็ช่วงสุดท้ายของ พรรษา เจ้าก็จำพรรษาอยู่ที่โตเกียวเมื่อธุดงค์เสร็จนะเมื่อธุดงค์เสร็จแล้วก็เป็นพรรษาหนึ่งอยู่ที่โตเกียว แล้วก็พารบกับญาติโยมว่าจะ อยากจะตั้งมูลนิธินะเพื่อช่วยเหลือนะเด็กโดยโอกาส ก็มีหลายคนก็เห็นดีด้วยนะ ทั้งคนญี่ปุ่นคนไทยนะที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็อันนี้ ก็ดีนะจึงจะเริ่มรวบรวมปัจจัยดังๆแล้วก็เมื่ออาจารย์ก็กลับมาแล้วก็นี่ก็นี่เริ่มดำเนินตั้งมูลนิธิตั้งกรรมการเนี่ยก็จดทะเบียนดังๆ ตั้งแต่นั่นนะปีแรกก็100 คนนะปีแรกก็รับนักเรียนทุนเป็น100 คน แล้วก็ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็ทุกวันนี้ก็ปีหนึ่งก็ประมาณ300 400เกือบจะ500
พระอาจารย์มิสุโอะกล่าวไว้ว่า หากเมล็ดพันธุ์แห่งความรักความเมตตา ได้เจริญงอกงามขึ้นในจิตใจของเราแล้ว เราจะตระหนักว่าเรารักชีวิต เราต้องการความสุข ชีวิตอื่นสัตว์อื่นต่างก็รักชีวิต และปรารถนาความสุขเช่นกัน หากเราทุกคนมีศีลห้าเป็นพื้นฐานสังคมก็จะปลอดภัยสงบร่มเย็น นอกจากนั้นแล้วเมตตาธรรมและการให้ทานจะทำให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีความเอื้ออาทรต่อกัน ความคิดดังกล่าวเป็นที่มาของทานจักร ซึ่งหมายถึง วงล้อซึ่งมีใจที่มีเมตตากรุณาเป็นศูนย์กลาง และแสดงออกถึงความเมตตาในจิตใจด้วยการลงมือกระทำความดีอย่างตั้งใจแน่วแน่ ความดีนั้นคือการบำเพ็ญทาน10 ประการ อันได้แก่ 1. ให้ทานด้วยทรัพย์สินเงินทอง 2. ให้ทานด้วยสายตาที่เมตตาปราณี 3. ให้ทานด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส 4. ให้ทานด้วยวาจาที่ไพเราะน่าฟัง 5. ให้ทานด้วยให้แรงงานช่วยเหลือผู้อื่น 6. ให้ทานด้วยการอนุโมทนายินดีเมื่อผู้อื่นทำดี 7. ให้ทานด้วยการให้อาสนะหรือที่นั่ง 8. ให้ทานด้วยการให้ที่พักอันสะดวกสบาย 9. ให้ทานด้วยการให้อภัย 10. ให้ทานด้วยการให้ธรรมะ สำหรับคนเราทุกคนนั้น ในฐานะชีวิตหนึ่งในโลกกว้างใหญ่ เราอาจไม่ยิ่งใหญ่พอที่จะแก้วิกฤตของโลกได้ แต่ด้วยความรักความเมตตาที่มีในหัวใจของเรานี้ เราสามารถกระทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในโลกได้มากมาย
ทีนี้เราก็เริ่มนึกออกข้อสองข้อ ทีนี้ อาจารย์เองก็บวชมา16 ปี17 ปีแล้วก็ เราก็น่าจะนะเรานึกถึงเนี่ยเป็นอีสาน แล้วก็ ช่วงนั้นก็ยังค่อนข้างจะเรียกว่ายากจนหรือว่ามีข่าวว่าเด็กๆที่ โรงเรียนไม่ได้หรือว่าโรงเรียนก็มีอาหารกลางวัน 1 บาท เด็กๆที่จ่าย1 บาทก็มีมาก ในช่วงนั้นนะ ร่างกายก็ขาดอาหารแล้วก็อาหารกลางวัน1 บาทที่ใจไม่ได้ก็หลายคนอยู่ในโรงเรียนต่างๆ เลยก็นึกขึ้นมานี่แหละเราก็จะ ถ้าน่าจะได้เวลาได้เวลาที่ทำอะไรกับสังคมนะ ก็เมื่อตั้งมูลนิธิ เพื่อแก้ปัญหาสังคม เดี๋ยวนี้มันก็ปัญหามีมากมาย นะปัญหาในโลกนี่ก็มีมากมาย แต่ฐานะที่เราเป็นพระแล้วก็ สมควรจะทำอะไรที่ในความเป็นพระที่พอทำได้ก็ เราก็นึกถึงการศึกษา การศึกษา ก่อน เลยคิดว่านี่ตั้งมูลนิธิขึ้นมานะเพื่อช่วยเหลือ เด็กโดยโอกาสนะ
มูลนิธิมายาโคตมีมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้ทุนการศึกษาแบบต่อเนื่องตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจนถึงระดับอุดมศึกษา ควบคู่ไปกับการจัดอบรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนที่ด้อยโอกาสในท้องถิ่นชนบทของประเทศไทย นับตั้งแต่เริ่มดำเนินการจนถึงปัจจุบัน ทางมูลนิธิได้มอบทุนการศึกษาไปแล้วประมาณ 6,100 ทุน นอกจากให้ทุนการศึกษาแล้ว มูลนิธิยังได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยการฝึกศิลปะการทอผ้าด้วยมือแบบซาอุริ โดยนำรายได้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยคลื่นยักษ์สึนามิในภาคใต้ของประเทศไทย และในวันที่ 26 ธันวาคม 2547 มูลนิธิยังได้จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยศิลปะการทอผ้าด้วยมือแบบซาโอริ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดพังงา โดยมีเป้าหมายระยะยาวให้ราษฎรผู้ประสบภัยประมาณ 300 ครอบครัวในหมู่บ้านต่างๆสามารถนำทักษะที่ได้เรียนรู้จากการเข้าร่วมโครงการไปพัฒนาเป็นอาชีพเพื่อการพึ่งพาตนเองได้ในอนาคต
ทีแรกเราก็ตั้งใจไว้ว่าเฉพาะช่วยนักเรียนทุนในบริเวณที่อาจารย์อยู่ทีนี้เมื่อเกิดสึนามิที่อันดามันกับภูเก็ต เมื่ออาจารย์ก็ไปแล้วก็ เราก็น่าจะช่วยเหลือ บางสิ่งบางอย่างนะ อย่างไรก็ตาม เมื่ออาจารย์ก็ไปดูสำรวจแล้วก็ตัดสินใจว่าเราน่า จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยสึนามิ ช่วงนั้นอาจารย์ก็มีเครื่องทอผ้าซาโอริ ที่วัดนะทอผ้าซาโอริก็เป็นคนพิการของแก่หรือสามารถทอผ้าได้โดยตามความรู้สึกนะ เป็นอิสระในการทอผ้า อันนี้ก็เป็นได้ทราบว่าเป็นดีกับทำให้จิตใจสบายใจ ก็เมื่อมีเครื่องทอผ้าซาโอริอยู่ที่วัดเนี่ยก็อาจารย์ก็ ไปดู ที่ประสบภัยสึนามิแล้วก็หรือว่าจากอ่านหนังสือพิมพ์จากข่าวจากทีวีแล้วก็เขาก็ต้องการทำงานนะอยู่ในเต็นท์เป็นหลายวันเป็นเดือนเดือนก็เบื่อนะอยากจะทำอะไรทำงานแล้วเจ้าก็นึกคือมาได้ว่าการโทภาษาโอริน่าจะดี แล้วก็ไป ลองดูแล้วก็เขาสนใจมากนะแล้วก็ทุกคนก็มีจิตใจดีขึ้นนะจิตใจดีขึ้นแล้วก็ช่วยรายได้นะรายได้ครอบครัวลักษณะอย่างนี้แล้วก็ โครงการซาโอริก็จะเกิดขึ้นที่พังงาแล้วก็ต่อเนื่องกันเป็นทุกวันนี้ก็ทำอยู่คล้ายกับว่าเป็นโอตบไปโอตบ
ปัจจุบันโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยศิลปะการทอผ้าด้วยมือแบบซาโอริ ได้ดำเนินไปด้วยดี มีราษฎรผู้ประสบภัยสนใจเข้าร่วมโครงการอย่างสม่ำเสมอ จนสามารถพัฒนาทักษะและคุณภาพในการผลิตงานฝีมือจากผ้าทอซาโอริได้ดีขึ้นเป็นลำดับ ส่งผลให้มีผลิตภัณฑ์จากผ้าทอซาโอริเป็นจำนวนมากเพื่อนำมาช่วยสนับสนุนโครงการดังกล่าวให้ดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่อง และเพื่อให้ราษฎรผู้ประสบภัยได้มีรายได้เลี้ยงตนเองและจุนเจือครอบครัว ทำให้ราษฎรผู้ประสบภัยนับร้อยครัวเรือนได้ประกอบอาชีพทอผ้าซาโอริมาจนถึงปัจจุบัน
ทีแรกมันก็เราก็อาศัยเทนนะเทนปีกว่า2 ปี เมื่อ มองเห็นว่าชาวบ้านก็สนใจแล้วก็อาจารย์ก็ติดต่อรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วก็หาสร้างอาคารขึ้นอาคารเป็นถาวร ตั้งแต่นั้นก็ถือเป็นประจำในโอตบนี่ปัจจุบันก็ทำอยู่ประมาณ50 ครอบครัว ก็เข้าอยู่ในโครงการซาโอริ
หากกล่าวถึงการให้ทานนั้นไม่จำกัดอยู่แต่เฉพาะการให้ทรัพย์สินเงินทองและไม่จำกัดเฉพาะว่าต้องทำบุญกับวัดกับพระภิกษุสงฆ์เท่านั้น แต่การให้แก่พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายหรือให้แก่ผู้ที่ขาดแคลนให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เรียกว่าเป็นการให้ทานทั้งสิ้น ตามหลักแห่งการบำเพ็ญทาน10ประการที่ได้กล่าวไว้ซึ่งทุกคนไม่ว่าจะมีฐานะใดก็สามารถเป็นผู้ให้ได้เสมอ ปัจจุบันสังคมโลกเกิดปัญหาขึ้นมากมายการให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาปัญหาจึงถือเป็นสิ่งสำคัญ เพราะความสุขหากแบ่งปันกันจะเพิ่มเป็น2เท่า ส่วนความทุกข์ถ้าเราทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันความทุกข์ก็จะลดลงถึงครึ่งหนึ่งเช่นกัน นอกจากมูลนิธิมายาโคตมีแล้วในปัจจุบันพระอาจารย์มิสุโอะยังมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมและสิ่งแวดล้อมอื่นๆอีกอาทิ มูลนิธิมิสุโอะคเวสโกซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นองค์กรหนึ่งที่จะร่วมพลังในการพัฒนาชุมชนและธรรมชาติแวดล้อมให้น่าอยู่ เพื่อประโยชน์สุขอย่างยั่งยืนแก่สังคม และมูลนิธิดวงแก้ว ที่มุ่งเน้นในการอบรมอานาปานสติ หลักคำสอนที่พระอาจารย์มิสุโอะได้ให้ไว้แก่พุทธศาสนิกชนในการดำเนินชีวิตคือ การให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้า เพราะหากมนุษย์มีศีลธรรมประจำใจกันทุกคนแล้วจะทำให้ทุกชีวิตมีหลักประกันของความปลอดภัยไม่ต้องมีความกังวลหวาดระแวงเกรงกลัวสิ่งใดอีก ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขร่มเย็น ยังความสันติสุขให้เกิดขึ้นในโลก
ชีวิตของเราก็ถ้าทุกคนและเราก็ทุกคนมองดูจิตใจของเราให้มีเมตตา มีความมีเมตตาแล้วก็แสดงออกต่อสังคมด้วยการกระทำจริงๆนะด้วยการให้ทาน10ประการตามที่อธิบายแล้วก็ถ้าเรา ทำในวงเล็กๆแล้วก็ เป็นชุมชนเล็กๆเช่นครอบครัวก็มีความสุขถ้าทำหลายคนหลายคนทำแล้วก็เราก็สามารถช่วยเหลือในประเทศชาติหรือว่าโลกทั้งหมดนี้ก็จะเปลี่ยนไปทางที่สันติสุขได้
ขอให้พวกเราทุกคนจงเชื่อมั่นกันนะคะว่าสันติภาพของโลกสามารถเริ่มต้นจากพวกเราทุกคนณที่นี่และเดี๋ยวนี้มาช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึกแห่งรักและเมตตาไว้ในหัวใจช่วยกันหมุนทานจักรแห่งสันติภาพให้เคลื่อนไปเคลื่อนไปบนพื้นทางที่มั่นคงด้วยศีลเพื่อประโยชน์สุขที่กว้างขวางแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยรักและเมตตาที่ไม่จำกัดขอบเขตไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ